ไม่ทรงค่าอันดังสุดที่วันคำดีไว้สาพลาโตเสาทลาโตเสาสังขาโตเสาปอมีเสากีซูกุนเสียสมาหาเสาหาป้าค่ะเนาะ ไว้สา สินทำปอกุว่าวนซุ่มอันเขาอธิษฐานที่ทำลงเมืองเกียรสามปีสามเดือนสามวันค่ะไว้สาเจ้าไปนำที่กินเจ้าไปลินตีอยู่ชีนาแปดแผ่นเมืองกูเจ้ากูป้าค่ะไว้สาเจ้าทอดเจ้าแม่เจ้าคุณเลินคุณลาคุณวันในเจ้าไปนำเมเกียรกูเจ้ากูป้าค่ะเนาะวันมันในที่เอาที่ไม้ตอง ที่วันคำเขามาเอาผู้โสมีที่ทำลงเมืองแกบ เป็นวันที่สาวหกวัน หกเหลือนสองพันสองแลเป็นเดือนเจ็ดลองสิบสามคำวันพีดในคันเนาะ แลที่วันคำก็มาสถาสากา เอ่อข้าวโพดน้ำเนงหวานข้าวมุนอีจาก้วยในคันเนาะหมากไม้ในคันเนาะเอ่อตั้งหลู่ตั้งตั้งกาวักมาหาไลกาวาไลกองเป็นเสเล ลูกเว้งกาชีเล็กเสมาอากุโสในตังโตพี่น้องเสาตาหน้าพี่น้องยันเมืองพี่น้องในเมืองที่สำตีไก่อันหลู่อันป้องมากูเมืองเมืองค่ะ กู้สัวอะไรเพ่งเป้งกันค่ะสู่เจ้าหลูมาโคแขนก็นั่นไหนก็ยาวว่าค่ะพี่น้องก็ไล่ไต่ไล่ไปเอาไหนก็กู้โสถึงที่ยัดพอตีไปเอาค่ะพี่น้องกูก็กูก้นแค่นรอสาธุอนุโมทนาใน วิดีโอพี่วันคำค่ะเนาะตีอันมาไลเนี่ยก็มาอยากนำความเตาเสลมาเอากู้โสมาค่ะบกู้โสตาหน้าตั้งหลูสู่เจ้าอันสู่เจ้าหลูมาโคแผนเมืองเกียรติกอนอันสู่เจ้าหลูมาหมักไม้กูเลินเลินกูซินซินก่อนอันสู่เจ้าหลูมาเอ่อตากาบซ้อม กูเสื้อกูลองสิบแสนแสนเมียวอันหลวนป้องมาซ้อมปีวันคำเหนือเลี้ยงเส้นนั่นไหนก็ย้อนคำส่งแม่ตาบันกูก็กูก้นอยู่ค่ะอันจังมาไหนก็มา หยัดนำความเตาเอากู้สูตีทำลงเมืองเกียรติคันนออันจังมาไหนก็ย้อนสู้เอาในอยู่ที่ไรก็กู้สูถึงกูตีเอาค่ะพี่น้องเฮาในสงครามน้ำน้องข่าวผล ตกตั้งคืนสิแหละโคอันเฮ็ดไว้โคเปลี่ยนโคไม่ในซัมปอลดองกะซ้อมนำมาพี่น้องเฮาเออคือเปลี่ยนปอดไงอะค่ะเนาะเออคือเปลี่ยนปอดไงค่ะอาจจะปอดในได้ลองกะซ้อมน้ำน้ำโทน้ำแห้งเอาค่ะเนาะมันในค่ะ เอ่อสังว่าอำมีโค แผนอันพี่น้องแต่กะสภากูวันกูเมืองหลู่หลู่ตันตันเฮ็ดไว้ในแต่มันก็มีลองยำผึดลองหลู่ลองต้านนะเฮาค่ะพี่ต่อโคหลู่โคตานเฮาคำนำในค่ะเนาะกำในแต่มีลองยาผึดสองเซนเมียวค่ะ เรียบร้อยโหปากเต็ม ผู้โสมีตีนายมีเออมีน้ำเฮาคาชาตกา ไล่สั่งบารมีมา ไล่เส้นกำพา ตั้งเสียงตั้งลงเนยเจมพีเจมสางเจมซัดเจมก้อนวิเนียสตวาในสัจจาวลา อันนันตาสัจจาวลาตั้งเสียงแคนโต หมหมจนจนสาธุอนุโมทนาไล่หับผู้โสพรลีเพ่งเป้งกันเซงเซงเซกันติคานอสาธุ สา ธุสาธุสาธุค่ะ อันนี้เป็นตีอยู่ตีเศร้าตีลือตียัง ได้เป็นตีซุ้มอันไปปัดปูลุ่มล่าตีทำลงมึงแก่ ไปขบต่อปีไหนคะเนาะไหนคะพี่น้องเฮาเออ ตีกัดตีเย็นตีเวียงกู้โสวันเมืองกู้โสไหนคะอ๋อจังนั้นค่ะ มาจอมค่ะพี่น้องเฮาเตรียมไป ถึกไปเที่ยวเจ้านั้นก็มาค่ะเนาะ นายแค่เหมือนไหนค่ะเออพี่น้องเฮาเอ้ย แค่เหมือนไหนค่ะอันไหนเป็น น้ำน้องเลยโคลองกับซ้ำน้ำไหนค่ะอ๋ออ่าจึกเมไปเย้าในค่ะนอตั้งผู้นำเป็นห้องสั่งค่ะ ปอสินทำปอค่ะออกอติขันในสั่งค่ะยาหันกูเศร้าๆกูเมืองเมืองตีออนกันมาเสมายังมากิ้งมาเตตีจ้องธรรมยงสองสั้นในค่ะนอมันในค่ะ ปอกว่าดังปูนตีเป็นตีอันเป็นไปฮับจากสถาจากาเขาภาคในค่ะนอ อ๋อจังไหนค่ะมาจอมในวิดีโอปีมันคำเสียแลให้ป้อมมืดไว้ในตาในค่ะเนาะอ้อ ที่ในเป็นที่ในที่ในเป็นที่ในเนี่ยเขาพาติเลยหู้ไว้ในค่ะเนาะตั้งเหนือที่เป็นโคแผนในค่ะเนาะ อ๋อมันในค่ะกู้โซฮาเลยเพ่งเป้งกันค่ะพี่น้องเฮาไว้ สาธุสาธุสาธุยันเอากู้โซในวิดีโอค่ะเนาะ สาธุสาธุสาธุค่ะ